สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับพบกับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น 5 คู่ที่ผมคัดมาเน้นๆแล้วก็จะวิเคราะห์เจาะลึกกันไปเลยนะครับซึ่งวันนี้มีคู่ที่น่าสนใจอยู่หลายคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานอย่างอินเตอร์มิลานกับเอซีมิลานหรือจะเป็นคู่พรีเมียร์ลีกที่เป็นคู่แดงเดือดลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับแต่วันนี้ครับขอเริ่มด้วยที่ข่าวของฝั่งวงการกีฬานะครับก็จะเป็นแมนยูครับเพิ่งประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากอย่างเป็นทางการนะครับย้ำว่าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยข่าวนี้ถูกรายงานโดยฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier หนึ่งที่ได้รับความเชื่อถือในวงการข่าวกีฬานะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งที่น่าตกใจแล้วก็น่าเห็นใจไปอย่างมากก็จะเป็นข่าวของคริสเตียโน โรนัลโดที่โพสต์ทั้ง IG Twitter หรือแม้กระทั่ง Facebook อัปเดตเรื่องราวของลูกฝาแฝดของเจ้าตัวนะครับที่เมื่อคืนนะครับได้สูญเสียลูกชายฝาแฝดไป1คนนะครับก็ต้องว่าถือว่าเป็นข่าวร้ายก่อนเกมแดงเดือดจริงๆและต้องมาติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดว่าวันนี้คริสเตียโน โรนัลโดจะมีชื่อลงเล่นในเกมแดงเดือดหรือเปล่านะครับผมเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่ต้องเจอข่าวร้ายแบบนี้นะครับซึ่งโรนัลโดเองก็เป็นหนึ่งในไอดอลของผมด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้ส่งให้สมาชิก VVIP ทางไลน์นะครับ VVIP ตัวแรกนะครับก็จะเป็น VVIP หน้าช่องจะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีกับโรม่านะครับคู่นี้ผมเลือกลองไปที่โรม่าราคาครึ่งลูกนะครับจบเกมครับคู่นี้เป็นนาโปลีโดโรม่าตีเสมอท้ายเกมที่สกอร์1-1 VVIP คู่นี้ก็กินเต็มไปนะครับส่วน VVIP อีกหนึ่งตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก VVIP ด้วยนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง Nottingham Forest เจอกับ West Bromwich Albion คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ Nottingham Forest ที่ราคาปปนะครับจบ 90 นาทีเป็น Nottingham Forest เอาชนะ West Brom ไปด้วยสกอร์4-0 คู่นี้กินเต็มนะครับส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องนะครับ3คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์นะครับคู่แรกเป็นคู่ VVIP อย่างที่บอกนะครับนาโปลีกับโรม่าผมเลือกลองไปที่โรม่าคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่2ครับอตาลันตากับเวโรนาคู่นี้ผมเลือกลองไปที่เวโรนาสำหรับคู่นี้ก็กินเต็มนะครับคู่ที่3ครับบาร์เซโลนาต่อกาดิสที่2ลูกคู่นี้ผมเลือกลองไปที่กาดิสผลเป็นกาดิสพลิกล็อกเอาชนะบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์1-0คู่นี้ก็กินเต็มนะครับเรียกได้ว่า3คู่ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้หน้าช่องกินเต็มทั้ง3คู่บวกกับบิล VVIP ตัว Nottingham Forest ก็วิเคราะห์3เข้า4คู่เรียกได้ว่า perfect ไปอีก1วันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการสมัครสมาชิก VVIP ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ LINE @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดที่คู่ VVIP กันได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับเป็นศึก EFL Championship นะครับจะเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มครับเจอกับเปสตันนอตเอ็นนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามคาเวนคอตเทจนะครับจะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านฟูแล่มอยู่อันดับที่ 1 รอปิดจ็อบรับแชมป์อยู่เลยนะครับแข่งไปแล้ว 41 นัดชนะ 25 เสมอ 8 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 95 เสียไป 37 ประตูมีอยู่ 83 คะแนนครับ ส่วนฝั่งเปตันอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 42 นัด ชนะ 14 เสมอ 16 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 44 เสียไป 47 ประตูมีอยู่ 58 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 9 นัดที่เจอกันหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งฟูแล่มครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด เสมอกัน 3 นัด แล้วก็เป็นเปสตันครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเป็นเกมที่เปสตันครับเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มไป1-1 เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นเชเรน กองโกโลนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าฟูแล่มจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ แนวรุก 3 คนนะครับก็จะมีกอร์โดวาลีดฟาบิโอซิวาและก็แฮร์รี่วิลสันนะครับหน้าเป้าก็จะวางอเล็กซานดรามิโตวิชศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมที่กดไปแล้ว 38 ประตูจากการลงเล่นไปทั้งหมด 39 นัดพร้อมลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งเปตันรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยเอมิลลิส จาคอบเซน ไอซาบาวแล้วก็ทอมบาคูเลเซนนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าเปสตันจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับ playmaker ครับวันนี้จะใช้ดานิเอลจอห์นสันเล่นเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับคู่หน้าในวันนี้ครับจะใช้แคมเมรอนอาเชอร์เล่นคู่กับเชดอีแวน จะลงล่าตาข่ายคู่กันนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนนะครับแตกต่างกันอย่างลิบลับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับเจ้าบ้านฟูแล่มฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ฟูแล่มนะครับแพ้กับดาร์บี้มา 2-1 นะครับแล้วก็ถ้าไปดูผลประกอบการของฟูแล่มจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับฟูแล่มพาตีบวกไป 2 เกม แล้วก็ติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่งเปตันนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เปสตันครับเสมอกับมิลวอลไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของฝั่งเปสตันจาก 5 เกมที่ผ่านมาเปสตันพา win ไป 2 เกมติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% เท่ากันนะครับ จะสังเกตดีๆนะครับว่าฟูแล่มครับถึงแม้อยู่อันดับที่ 1 ของตารางแต่ว่าในช่วงหลังนะครับฟูแล่มก็มีฟอร์มที่เริ่มแผ่วนะครับจาก 2 เกมหลังสุดฟูแล่มไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับส่วนฝั่งเปตันเองก็ช่วงหลังก็ฟอร์มกลับมาดูดีมีทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ3เกมหลังสุดเปสตันก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ ซึ่ง rate ราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านฟูแล่มต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับแล้วก็ดูทรงแล้วราคาจะสวิงอยู่ที่ ราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ไหลไปถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับต้องเช็คราคาก่อนเตะว่าราคาจะไหลไปทิศทางไหนแต่ลึกๆแล้วในเกมวันนี้นะครับเนื่องด้วยสถานการณ์ของทั้ง2ทีมเนี่ยเจ้าบ้านฟูแล่มที่รอลุ้นปิดจ็อบคว้าแชมป์ใกล้จะได้แชมป์แบบเต็มทีแล้วนะครับขาดเพียงแค่อีก3คะแนนจาก3นัดเนี่ยถ้าเกมนี้ฟูแล่มเก็บ3แต้มได้ก็จะเป็นแชมป์ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพทันทีเลยนะครับส่วนฝั่งเปตันเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้อยู่อันดับที่15ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับเรียกได้ว่าการลุ้นไปเล่นเพลย์ออฟเนี่ยหมดหวังไปตั้งนานแล้วแล้วก็การลุ้นรอดตกชั้นเนี่ยเปสตันก็อยู่ในโซนที่ปลอดภัยแล้วนะครับดังนั้นเปสตันครับยังเหลืออีก2เกมที่ต้องเตะให้ครบตามโปรแกรมที่ต้องลงเล่นในลีกเกมที่เหลือเปสตันจึงไม่มีแรงจูงใจอะไรมากนักถ้าเทียบกับฝั่งฟูแล่มนะครับเกมนี้ถ้าเทียบกันด้วยคุณภาพผู้เล่นเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับโดดเด่นในเรื่องเกมรุกโดยเฉพาะมิโตวิชศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมครับ ที่กดไปแล้ว38ลูกเนี่ยเรียกได้ว่ายิงถล่มทลายจริงๆนะครับคู่นี้นะครับจากกำแพงที่ตั้งมา1ลูกนะครับเชื่อว่าด้วยสถานการณ์ของฟูแล่มเองนะครับที่ต้องการปิดจ็อบคว้าแชมป์ลีกให้ได้ในเร็ววันที่สุดบวกกับคุณภาพผู้เล่นที่ดูเหนือกว่าทีมเยือนอย่างชัดเจนนะครับคู่นี้เรท1ลูกผมมองว่าไม่แพงเลยนะครับเกมนี้ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่เลือกต่อฟูแล่ม คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านฟูแล่มรอเฮรับทรัพย์ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับเป็นศึกโคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับ จะเป็นคู่ระหว่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับเจอกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามจูเซเป้เมียซ่าก็ต้องบอกกันว่าทั้ง2ทีมนะครับใช้สนามร่วมกันอยู่แล้วนะครับถ้าใครได้เป็นเจ้าบ้านก็จะใช้ชื่อของสนามฝั่งตัวเองนะครับอย่างอินเตอร์มิลานครับจะใช้จูเซเป้เมียซ่ายามที่ได้เล่นในบ้าน ส่วนฝั่ง เอซี มิลานครับถ้าได้เป็นทีมเหย้าก็จะใช้ชื่อว่าซานซิโร่นะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานของทั้งสองทีมในรอบที่ผ่านมานะครับเริ่มจากอินเตอร์มิลานนัดแรกครับเสมอกับเอมโปลีมา 2-2 ก่อนที่จะชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับนัดที่ 2 เอาชนะโรม่ามาด้วยสกอร์2-0นะครับก่อนที่จะมาเจอกับมิลานในนัดที่แล้วก็เป็นการเสมอกันไป0-0นะครับ ส่วนฝั่งเอซีมิลานนะครับเกมแรกเนี่ยเอาชนะเจนัวมาด้วยสกอร์3-1ในช่วงต่อเวลานะครับเกมที่2ครับเอาชนะลาซิโอด้วยสกอร์ 4-0 แล้วก็เกมล่าสุดนะครับก็อย่างที่บอกครับเป็นเกมที่เจอกับอินเตอร์ผลจบลงที่ผลเสมอ0-0นะครับผลงาน Head to Head นะครับทั้ง2ทีมนี้10 เกมหลังสุดที่ได้เจอกันนะครับอินเตอร์ครับทำผลงานได้ดีกว่าอินเตอร์เก็บชัยชนะไปได้6นัดเสมอกัน2นัดแล้วก็เป็นฝั่ง เอซี มิลานครับเก็บชัยชนะไปได้2นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่แล้วนะครับในฟุตบอลถ้วยนี่นะครับเป็นมิลานครับเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์ไป0-0เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดทดแบนเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เรียกได้ว่าขุมกำลังของอินเตอร์ค่อนข้างจะ full team และผมคาดว่าวันนี้ซิโมเน่ อินซากิจะจัดชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดจะเจอกับมิลานนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าอินซากิจะวางระบบ 3-5-2 นะครับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีนิโคโล บาเรล่า มาเซโล โบสวิต แล้วก็คาฮานคาโนกูนะครับ คู่หน้าวันนี้จะใช้เลาตาโร มาร์ติเนสจับคู่กับเอดินเชโกนะครับ ส่วนฝั่งเอซีมิลานนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่หน้าเดิมๆนะครับ จะมีเพิ่มเติมมาใหม่ก็จะเป็นดาวิเดคาราเบีย ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บที่มีอยู่หน้าเดิมๆก็จะมีอเลสซานโด ฟลอเรนซีอเลสซิโอ โรมาโยลีแล้วก็แซมมองเกียนะครับ ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้เล่นแนวรับทั้งหมดเลย โดยที่วันนี้ครับคาดว่าสเตฟานโน ปิโยลีจะวางระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีอิสมาเอล เบนาเซอร์ ซันโด ตอนารีแล้วก็ฟองเคซี่นะครับ3แนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้ลาเฟล เลอา โอลิเวีย เชลู แล้วก็อเล็กซิส เซเลเมเกอร์นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางในลีกแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยสูสีกันเป็นอย่างมากนะครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 2 5 เกมหลังสุดอินเตอร์ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่อินเตอร์ครับบุกไปเอาชนะซาเปเซียมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ผลประกอบการของอินเตอร์จาก 5 เกมที่ผ่านมาอินเตอร์พา win ไป 3 เกมติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60%ส่วนฝั่งเอซีมิลานฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 2 5 เกมหลังสุดมิลานก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยเช่นเดียวกันนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่มิลานครับเปิดบ้านเอาชนะเจนัวไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ ผลประกอบการของมิลานจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับเอซีมิลานพา win ไป 2 เกมติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรเนี่ยอยู่ที่ 40% นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่า ทั้ง 2 ทีมมีฟอร์มใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก หรือเรียกได้ว่าจะเท่ากันเลยก็ว่าได้ แต่ว่าผลประกอบการครับอินเตอร์ทำได้ดีกว่าจาก 5 เกมที่อินเตอร์พา win ไป 3 เกม ซึ่งเป็น 3 เกมหลังสุดที่อินเตอร์พาตีบวกทั้งหมดเลย ซึ่งคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่อินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ อย่างที่บอกนะครับทั้งผลงานในลีกแล้วก็ผลงานบอลถ้วยเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมาก ทั้งคุณภาพผู้เล่นและก็ฟอร์มการเล่นเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ตัวที่เด็ดที่ขาดของฝั่งอินเตอร์มิลานในชุดนี้ก็จะเป็นเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับที่นำดาวซัลโวของทีมด้วย แล้วก็ตัวสร้างสรรค์เกมที่เป็นอาคารคาโนกูที่เป็นจอมแอสซิสต์อีกหนึ่งคนนะครับ ถ้าเอซีมิลานปิด 2 ตัวนี้ได้เกมรุกของอินเตอร์ก็จะอ่อนยวบเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฝั่งเอซีมิลานตัวทีเด็ดในแนวรุกก็จะเป็นโอเรชิลูนะครับที่ช่วงหลังมีผลงานได้ดีกับลาเฟเรอัลนะครับที่ฟอร์มดีวันดีคืนนะครับถ้าเทียบกันแล้วผมมองว่า ไม่ต่างกันมากนักเลยนะครับสำหรับขุมกำลังของ 2 ทีมนี้ ดังนั้นครับคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่เกมนี้จะจบที่ผลเสมออีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นครับจากเรทที่เปิดมาเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานต่อที่ครึ่งลูกนะครับคู่นี้ ถ้าจะมองถึงผลกำไรผมยังมองว่าอยู่ฝั่งเอซีมิลานที่ฟอร์มไม่ต่างกันมากนักนะครับเชื่อว่าวันนี้มิลานน่าจะเอาอยู่ คู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เอซีมิลานจะยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกคู่เดียวในค่ำคืนวันนี้ แต่ว่าเป็นศึกพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์จริงๆ เป็นคู่แดงเดือดวันนี้ครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับ จะเตะกันในเวลาตี 2ตรง เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่ 2กำลังคั่วแชมป์อยู่กับซิตี้ตอนนี้เลยนะครับ แข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 22 เสมอ 7 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 79 เสียไป 22 ประตูมีอยู่ 73 คะแนนครับ ส่วนฝั่งแมนยูอันดับที่ 5 ตอนนี้สถานการณ์แมนยูก็ยังลุ้นพื้นที่โซนยุโรปอยู่นะครับ แข่งไปแล้ว 32 นัด ชนะ 15 เสมอ 9 แพ้ไป 8 เกม ยิงได้ 52 เสียไป 44 ประตู มีอยู่ 54 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับจาก 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เจอกันนะครับ เป็นฝั่งลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีกว่า 10 เกมหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด เสมอกัน 3 นัด แล้วก็เป็นฝั่งแมนยูครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แมนยูครับแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูลเละเทะไปถึง 5-0 เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนไม่มีเลยนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เจอร์เก้นคล็อปค่อนข้างสบายใจในเรื่องการจัดทัพเนื่องจากขุมกำลังค่อนข้างจะ full team วันนี้ครับจะมีเพียงแค่หนึ่งรายก็จะเป็นซาดิโอมาเน่ที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับ โดยที่วันนี้ครับ line up ของลิเวอร์พูลคาดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะวางระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ แนวรับ 4 คนนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งซ้ายจะใช้แอนดรูว์โรเบอร์สัน คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับก็ยังคงจะใช้เวอร์จิลฟันไดเล่นคู่กับเจอร์มาติปนะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับ วันนี้เจอร์เกนคล็อปเลือกที่จะใช้ผู้เล่นประสบการณ์สูงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาบินโย ติอาโก อาคันตาลาหรือแม้กระทั่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ3แนวรุกครับวันนี้จะใช้โมเมดซาร่าดีโกโชตาแล้วก็หลุยดิอาสนะครับส่วนฝั่งแมนยูนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ถึง 5 รายก็จะประกอบไปด้วยเฟร็ด ลาเฟลวาราน เอดิสันคาวนี่ ลุคชอ แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับ โดยที่ 1 รายจะไม่มีชื่อในเกมวันนี้เนื่องจากติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับ คาดว่าวันนี้นะครับราฟลังนิกจะวางระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดเดเคอาแนวรับ 4 คนนะครับ ฝั่งขวาจะใช้ไอรอนวานบิสก้าฝั่งซ้ายก็จะเป็นอเล็กซ์เซเลส คู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีม จับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟ ตรงกลาง 3 คนนะครับวันนี้จะใช้เนมันยามาติดปอปอกบาแล้วก็บูโน่เฟรนันเดสนะครับ3แนวรุกวันนี้นะครับคาดว่าจะใช้เจดอนซานโชกับแอนโทนีเอเลนกาเล่นเป็นตัวริมเส้นนะครับโดยที่ตามเดิมเนี่ยแผนผังออกมาเป็นคริสเตียโนโรนัลโดจะลงเล่นหน้าเป้านะครับก่อนที่โรนัลโดจะได้รับข่าวร้ายเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะเตะแดงเดือด ดังนั้นเกมนี้ต้องจับตาดูข่าวของฝั่งแมนยูอย่างใกล้ชิดว่าใครจะลงมาเล่นแทนคริสเตียโนโรนัลโดในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับถ้าเทียบด้วยขุมกำลังแล้วลิเวอร์พูลได้เปรียบค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากแมนยูมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย และบางรายก็เป็นตัวหลักด้วยนะครับ ถึงแม้ผู้เล่นบางตัวจะไม่ใช่ตัวจริงแต่ว่าการแก้เกมของราฟ รังนิกเนี่ยก็มีผลไม่น้อยบวกกับในตำแหน่งของคริสเตียโนโรนัลโดต้องจับตามองดูอย่างใกล้ชิดแล้วว่าโรนัลโดจะมีชื่อในเกมวันนี้ไหมถ้าไม่มีใครจะลงเล่นแทนและถามว่าถ้าไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดในเกมวันนี้นะครับนักเตะอย่างโรนัลโดที่มี passion สูงต่อเกมเนี่ยถ้าขาดหายไปสักคนเชื่อว่าแมนยูส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงแน่นอนซึ่งคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำในวันนี้นะครับผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงในรายเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดที่คู่ VVIP นี้กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเรอัล เบติสครับเจอกับเอลเช่นะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเบนิโตบียามารินนะครับจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเรอัล เบติสอยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ไป 9 เกมยิงได้ 56 เสียไป 37 ประตูมีอยู่ 57 คะแนนครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอลเช่อยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ไป 15 เกม ยิงได้ 35 เสียไป 44 ประตูมีอยู่ 35 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน 10 ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งเบติสครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นฝั่งเอลเช่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดนะครับ เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันเป็นเกมที่เบติสครับบุกไปเอาชนะเอลเช่มาได้ด้วยสกอร์ 3-0 เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัล เบติสรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยมาร์ตินมอนโตยากับบิกตอร์กาลามาซ่านะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าเบติสจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิมนะครับ3หน้าลูกครับวันนี้คาดว่าจะใช้เซโกกานาเลสนาบิลเฟเคียและก็ควนมี่นะครับหน้าเป้าคาดว่าจะวางบอค่าอีเกเซียส จะลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเอลเช่นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนวันนี้ไม่มีเลยเรียกได้ว่าเอลเช่วันนี้ full team จริงๆคาดว่าเอลเช่วันนี้จะมาในระบบ 5-4-1 เช่นเดิมนะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้ลาอูกูตีจับคู่กับอามามัสคาเรียลเล่นเป็นตัวขับเคลื่อนเกมในวันนี้นะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางเอเซเกลปอนเช่จะลงล่าตักไข่ในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ เจ้าบ้านเรอัลเบติสฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 2 5 เกมหลังสุดเบติสไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เบติสครับเสมอกับเรอัลโซเซียดมาด้วยสกอร์0-0นะครับผลประกอบการของฝั่งเบติสจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับเรอัลเบติสพา win ไป 4 เกมยกไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 80% จากการทำกำไรนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเรอัลเบติส 5 เกมที่ผ่านมานะครับเบติสไม่เคยพาติดลบเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมที่พาทำกำไรจริงๆส่วนฝั่งเอลเช่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 แพ้ไป 3 เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เอลเช่เปิดบ้านเอาชนะมายอร์กามาด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของเอลเช่จาก 5 เกมที่ผ่านมาเอลเช่พา win ไป 2 เกมพายกไป 1 เกมแล้วก็ติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มการเล่นแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับซึ่งเรทราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเรอัลเบติสต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับซึ่งจากเรทราคานี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเบติสได้เปรียบพอสมควรนะครับถ้าเรามาดูสถิติ 1 ตัวที่น่าสนใจนะครับเบติสยามที่เล่นในบ้านจาก 16 เกมในฤดูกาลนี้ชนะไป 9 เสมอ 2 แพ้ไป 5 เกมกดได้ 31 ลูกเสียไป 19 ประตูก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดูดีส่วนทางกับฝั่งเอลเช่ในฤดูกาลนี้ที่ได้เล่นเป็นเกมเยือนนะครับจาก 16 เกมเนี่ยเอลเช่ชนะไป 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 10 เกมเกมเยือนของเอลเช่นะครับยิงได้ 15 เสียไปถึง 27 ประตูนะครับเรียกได้ว่าเล่นเป็นเกมเยือนไม่ค่อยจะสู้ดีนักแล้วก็มาเจอกับเรอัลเบติสที่สถานการณ์ในตอนนี้เบติสก็ยังลุ้นพื้นที่ไปเตะฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับดังนั้นทุกเกมของเบติสถ้าหวังที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปโดยที่ไม่คำนึงถึงทีมอื่นเนี่ย ก็ต้องพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้ส่วนทางกับฝั่งเอลเช่ที่เล่นเกมที่เหลือแบบไม่มีผลอะไรแล้วไม่ว่าจะเป็นการลุ้นตกชั้นหรือการที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับเอลเช่หมดหวังทั้งหมดแล้วนะฮะ ดังนั้นครับด้วยแรงจูงใจของฝั่งเบติสที่มีมากกว่าเชื่อว่าเกมวันนี้ 3 แต้มจะตกเป็นฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสนะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเรอัลเบติสลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับลาลิกาสเปนอีก 1 คู่นะครับเป็นคู่ระหว่างบียาร์เรอัลครับเจอกับบาเลนเซียนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามโคลิเซียมอัลฟองโซเปเรสจะเตะกันในเวลา 2:30 นะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านบียาร์เรอัลอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 13 เสมอ 10 แพ้ไป 9 เกมยิงได้ 51 เสียไป 31 ประตูมีอยู่ 49 คะแนนครับส่วนฝั่งบาเลนเซียนะครับอยู่อันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 10 เสมอ 12 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 44 เสียไป 46 ประตูมีอยู่ 42 คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เจอกันนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับ 10 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งบาเลนเซียทำผลงานได้ดีกว่า จาก 10 เกมนะครับบาเลนเซียเอาชนะได้ถึง 8 เกม แล้วก็เป็นฝั่งบียาร์เรอัลครับเอาชนะได้ 2 เกมนะครับเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันเป็นเกมที่บาเลนเซียเปิดบ้านเอาชนะบียาร์เรอัลไปด้วยสกอร์2-0 เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบียาร์เรอัลนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่2รายก็จะประกอบไปด้วยอันเบโตโมเรโนแบ็กซ้ายตัวเก่งกับเคลาดโมเรโนศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมนะครับนอกนั้นเนี่ยขุมกำลังของบียาร์เรอัลก็อยู่กันครบนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าอูไนเมรี่กุนซือของทีมจะวางระบบ 4-4-2 นะครับคู่ตรงกลางครับจะใช้ดานี่ปาเลโคเล่นคู่กับบิเซนเต้อีโบลานะครับหน้าคู่วันนี้นะครับคาดว่าจะใช้ปาโบอันกาเซเล่นคู่กับเยเรมี่ปีโน่นะครับโดยที่ชื่อของเคลาดโมเรโนเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียวันนี้นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่2รายก็จะประกอบไปด้วยโทนี่ลาโต้กับแม็กซิมิเลโนโกเมสนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบาเลนเซียจะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่เจอกับโอซาซูน่ามานะครับคาดว่าวันนี้บาเลนเซียจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับ คู่ตรงกลางครับจะใช้ยาอิกโมริบ้าเล่นคู่กับอูโรลาซิตนะครับคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้กอนเซโลกูเอเดสเล่นคู่กับอูโกโตโลนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะครับเจ้าบ้านบียาร์เรอัลอยู่อันดับที่7เนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา2เสมอ2แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่บียาร์เรอัลบุกไปเอาชนะเกตาเฟ่มาได้ด้วยสกอร์2-1ผลประกอบการของบียาร์เรอัลจาก5เกมที่ผ่านมาครับบียาร์เรอัลพาวินไป3เกมติดลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนฝั่งบาเลนเซียอยู่อันดับที่10ฟอร์ม5หลังสุดชนะมา1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป1เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่บาเลนเซียครับเปิดบ้านแพ้กับโอซาซูน่าไปด้วยสกอร์2-1ผลประกอบการของบาเลนเซียจาก5เกมที่ผ่านมาบาเลนเซียพาวินไป2เกมยกไป1เกมติดลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% เพียงเท่านั้น ซึ่งคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านบียาร์เรอัลต่ออยู่ที่กึ่งควบลูกนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยเป็นฝั่งบียาร์เรอัลทำผลงานได้ดีกว่าอยู่ฝั่งบียาร์เรอัลนะครับน่าจะได้ลุ้นได้ทำกำไรมากกว่าเนื่องจากบาเลนเซียครับฟอร์มลุ่มลุ่นดอนดอนไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับจริงอยู่ครับที่บียาร์เรอัลในช่วงที่ผ่านมานะครับจะโหมศึกหนักจะลงแข่งแบบถี่ยิบเลยนะครับถึงกระนั้นนะครับด้วยคุณภาพผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยบียาร์เรอัล น่าจะมีดีพอนะครับที่จะเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้ทีนี้เราต้องมาดูกันว่าเกมนี้บียาร์เรอัลจะพาวินได้ไหมนะครับดังนั้นครับคู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์ผมยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลน่าจะเก็บ3แต้มได้ต้องลุ้นกันนะว่าวันนี้ถ้าอยู่ฝั่งบียาร์เรอัลแล้วจะได้กินเต็มไหมคู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่ Yellow Submarine บียาร์เรอัลลุ้นกินเต็มฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับฟูแล่มกับเบตันผมเลือกต่อไปที่ฟูแล่มคู่ที่2ครับอินเตอร์ มิลานกับเอซี มิลานผมเลือกลองไปที่เอซี มิลาน คู่ที่3ครับลิเวอร์พูลกับแมนยูคู่นี้เป็นคู่ VVIP นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ คู่ที่4ครับเบติสกับเอลเช่ผมเลือกต่อไปที่เบติสและคู่ที่5ครับบียาร์เรอัลกับบาเลนเซีย ผมเลือกต่อไปที่บียาร์เรอัล ก็สำหรับ5คู่นะครับที่ผมเลือกวิเคราะห์ไปนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คู่ไหนผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ถ้าเราลองมาทายกันเล่นๆนะครับคู่แดงเดือดนะครับเกมวันนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะทีมรักของผมไปด้วยสกอร์ที่เท่าไหร่หรือจะเป็นทีมรักของผมอย่างแมนยูจะหักปากกาเซียนเอาชนะหรือว่ายันเสมอลิเวอร์พูลได้ก็เปิดตัวกันไปเลยนะครับสำหรับทีมรักของผมก็คือแมนยูนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจก็จะเป็นอินเตอร์กับเอซี มิลาน คู่นี้ใครจะได้เข้าชิงฟุตบอลโคปาอิตาเลียก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ